แม่กิ่งพามาดูลูกๆ ช่วงยามบ่ายยามเย็นค่ะ ยามเย็นก็จะหลับไหลกันทั้งบ้านเลย ดูท่าพี่ทองก้อน นอนหลับแบบพุงห้อยค่ะ ดูพุงพี่ทองก้อนนะคะ ดูท่าหลับของเขา ส่วนทองหยิบ หน้ามูทู่เลยลูก หน้ามูทู่เลย แม่กำไลทอง นั่งอ้อยส้อยอย่างเงี้ยลูก อุ้ย อุ้ย ทองหยอด มาอ้อนแม่กิ่ง ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา ไปต่างคนต่างไป แม่ทองมาล่ะลูก เดี๋ยววันจันทร์แม่ก็จะพาแม่ทองมาไปทำหมันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยววันจันทร์หนูทำหมันนะลูกนะ แล้วสาวน้อยของแม่ล่ะลูก อุ้ยดูเด็กๆตะมุตะมิ ค่ะ แม่กิ่งให้ดูเด็กๆ อยู่รวมตัวกัน อยู่กันแบบตะมุตะมิเลยใช่ไหมลูก อ๋อ ส่วนมุมนั้นเปลี่ยนมุมค่ะ ทองหยิบเปลี่ยนมามุม เปลี่ยนมานอนกับพี่ทองก้อนแบบนั้นละ โอ้เด็กน้อยของเรา ส่วนแม่กำไลทอง แม่กำไลทองมานั่งเฝ้าตรงประตูนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เฝ้ารอขู่กันกับทองสร้อย พอดีทองสร้อยแม่กิ่งจะเอาไปขังไว้ห้องโน้น แม่กำไลทองเขาก็จะมานั่งเฝ้าตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันดีคืนดีก็เสียงขู่กัน ถ้าตอนที่เอาไว้ในกรงก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ คนใดคนหนึ่งเข้ากรงก็จะมานั่งขู่กันเฝ้ากันแบบนี้ ส่วนเด็กน้อยของเรา นอนหยอกกันเบาๆใช่ไหมลูก วันนี้พวกหนูหยอกกันเบาๆนะ นะลูกนะ ทองมั่นกับทองหยด เล่นกันเบาๆลูก สาวน้อยของแม่เนี่ย โอ้ ทองหยดมากระโดดใส่โทรศัพท์แม่กิ่งค่ะ ส่วนคนนี้ จะมุดกินนมแม่ เดี๋ยวหนูก็จะต้องอดเลิกนมแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวหนูก็ต้องเลิกกินนมแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวพวกหนูก็ต้องเลิกนมแล้ว โตเป็นสาวกันแล้วเนี่ย เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาแม่ทองมาไปทำหมันนะลูกนะ แต่แม่กิ่งก็จะให้แม่ทองมาทำหมัน ทำหมันเสร็จพอวันตัดไหม ก็จะให้เหมือนแม่ทองเพิ่มค่ะ ก็จะให้น้องฉีดวัคซีนไปด้วยเลย ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปพร้อมกับวันตัดไหมเลยค่ะ เหมือนแม่ทองเพิ่มเลย ตะมุตะมิไปไหนมาพี่ทองแท่งของแม่ นอนกันแบบตะมุตะมิแต่ละคน นอนเฝ้ารอแล้วเมื่อไหร่แม่กิ่งจะเอาอาหารให้กินนะ ใช่ไหมลูก กินอาหารเม็ดไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวอาหารเปียกเย็นๆค่อยกิน เนี่ยค่ะ อาหารเราก็จะหมดแล้วนะลูก พวกหนูกินเก่งกันมากมายเลยเนี่ยฮะ อ๋อ บางทีแม่กิ่งจะลดอาหารเปียกให้กับเด็กๆ แต่พอเวลาเด็กๆมาอ้อนมา ร้องเรียกวิ่งใส่แม่กิ่งก็อดใจอ่อนไม่ได้ค่ะ ตอนแรกว่าจะให้เขากินอาหารเปียกแค่ไม่มื้อเช้าก็มื้อเย็น แต่แม่กิ่งก็ยังใจแข็งไม่ได้ก็ใจอ่อนทุกที เวลาที่เห็นลูกๆมาร้องเรียก เพราะว่าถ้าเขาหิวเขาจะ แม่กิ่งเดินมาเขาก็จะพากันมาวิ่งกูร้องเรียกหา ร้องเรียกอยากกิน ก็ต้องใจอ่อนให้เขากินเหมือนเดิม แม่กิ่งให้ดูสาวน้อยทองจันทร์นะคะ ดูเขา เด็กๆแต่ละคนแต่ละรุ่น มีความน่ารักแตกต่างกันค่ะ ลูกแม่ทองมาเขาก็จะแสบจี๊ดตัวจี๊ด แต่ว่าเขาก็จะมีความน่ารักของเขา อย่างของแม่ทองเพิ่ม ก็จะ จี๊ดแบบเบาๆ ก็จะน่ารักไปอีกแบบ ส่วนสามกุมารที่ทองหยิบ ทองก้อนทองหยิบทองหยอดก็จะเป็นลักษณะ หนุ่มขี้อ้อน เป็นหนุ่มขี้อ้อน แม่กำไลทอง ส่วนคู่นี้ มาฟัดกันต่อใช่ไหมลูก ดูพุงน้องนะคะ พุงทองจันทร์ พุงทองจันทร์สีชมพูเลยค่ะ คู่นี้จะจี๊ดสุดของบ้านค่ะตอนนี้ ทองจันทร์กับทองหยด ทองมั่นด้วย สาวน้อยของเราเนี่ย สามใบเถาน้อยของเรา แต่น้องก็จะมีความน่ารักมากมายค่ะ ดูพุงสีชมพูเลยลูก ฮะ หนูโชว์พุงงั้นเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะตะมุตะมิของเด็กๆ ความน่ารักสดใส